สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ช่อง dd จะมาแอบดูคุณยายทำทอดมันหัวปลีกันนะครับช่วงนี้ดูเมนูทำกับข้าวไปก่อนนะครับไม่ค่อยมีงานซ่อมเดี๋ยวว่างๆจะค่อยๆนำเสนอมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ คุณยายต้องดูไหมมันแดงไง
ก็ดูใหม่ๆไม่เก่ามันก็ดำข้างใน
แต่มันก็กินได้ไหม
ได้อันนี้มันไม่สวยไปแล้วเนี่ย
ทำหมดเลย ดูหัวใหญ่แต่เราต้องการจริงนิดเดียว มันจะออกตอนไหนปีเนี่ย ตอนที่ก่อนมีลูก ปีหนึ่งออก
ตอนนี้มันก็ออกของเราเยอะแยะ
นะปีหนึ่งออกทีนะ
ไม่รู้หนสองหนไม่รู้
คุณยายไม่เด็ดมา
ต้องให้มันออกให้หมดก่อน เลยเด็ดลูกอื่น
แล้วเปลือกมันเอาไปทำประโยชน์ได้ไหมพวกนี้ทิ้งอย่างเดียว
ทิ้งเด็กมันเล่นเรือเลย
ทำปุ๋ย
เด็กมันทำเรือลอย
นะ จริงๆมันก็ได้หน่อยเดียวเองใช่ไหม ส่วนไหนเอาแค่นี้เหรอ นี่แหละครับหัวปลีที่เราปอกออกมาแล้วใช้ประมาณ2หัวเล็กๆเนี่ยครับ จากนั้นเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อจะได้ตำลงในครกง่ายๆ ที่หั่นเป็นชิ้นแบบเล็กๆอ่ะ ส่วนคุณยายแล้ว ยายดัดแปลงกันเลย แต่ส่วนตรงนี้คือส่วนที่มันกินได้หมดใช่ไหมที่บำรุงน้ำนมนะ ที่คุณยายเอาไปต้มยำเอาไปชุบแป้งทอดอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ใส่แป้งไปแล้วก็ทำ
แล้วที่เอาไปลวกน้ำจิ้มอ่ะ ค่อยเอาแบบเนี้ยจะหั่นชิ้นใหญ่หน่อย
นี่ ใหญ่ทำไมก็หั่นแบบนี้
แล้วเอาไปลวกต้มจิ้มกับน้ำพริก
อ๋อยังทาสี ต้องน้ำเดือดๆที่ต้ม
นั่นแหละ ต้มไม่นานใช่ไหมหน่อยเดียว
ไม่งั้นมันดำ
ต้มนานมากมันดำ ลูกหนึ่งได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินเอาแค่นี้ก่อน ใส่ อันนี้พริกแกงขีดหนึ่งอ่ะพริกแกงเผ็ด
อืม
ที่เรามาทำทอดมันนี่แหละ
เออ อย่างสักเรื่องเลย
นะ
ของเราเนาะ
เดี๋ยวเผ็ดเกินใช่ไหม
ลองเคล้าดู
แล้วยายทำทอดมันปลากรายอร่อยนะ
เดี๋ยวจะใส่หมดแล้ว
ก็คงต้องหมดแหละ
อยากไป
<laughs> เพราะว่ามันน้อย ทำเองเลยซื้อมา
ซื้อมา
มันเผ็ดไหม
จะโลละ150 นี่
มันเผ็ดไหม ขีดหนึ่งก็30 บาท
ขีดละ15 บาท
เจ้านี้อร่อยใช่ไหม
ไว้ใส่แป้ง
อันนี้เป็นแป้งอะไรทอดกรอบ ยายใส่เพื่อให้มันเกาะเป็นก้อนเลย ไข่ ใบหนึ่งพอไหมยาย เพิ่มโปรตีนหน่อย ถ้าใครมีถั่วฝักยาวก็ใส่ถั่วฝักยาวถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่
น้อยไปค่ะ
นะ มันจะไม่เกาะกันฮะ ยายบอกต้องเพิ่มอีกใบหนึ่งไข่ ใส่สองใบไปแล้ว
เล็กจริงๆไข่
เบอร์อะไร เบอร์ 0เบอร์ 1 เบอร์
อืม
1อ่ะ
อืม แล้วผสมก็ใหญ่
อันนี้น่าจะประมาณเบอร์ 2มันต้องเหนียวเหนียวนะถ้ามันเนี่ยใช่ไหม
อืม
อย่างเหมือนเราทำทอดมันนะ
อืม
แป้งทอดกรอบนั่นแหละแอบดูของคุณยายได้ยี่ห้ออะไร UFF UFM 40 บาท ขาดไม่ได้เลยชูรส แล้วคุณยายจะรู้ได้ไงว่ามันเค็มมากเค็มมากเค็มน้อย
แล้วกลางเลย
เพราะมันชิมไม่ได้ ถ้าเป็นทำปลามันชิมไม่ได้นะ มีพยาธิที่มันยังไม่สุก ใส่น้อยๆไว้ก่อนใช่ไหมมากไปแล้วมันเสียรสชาติแล้วเค็ม
อืม
เค็มแล้วแก้ยากนะ อันนี้ก็เหมือนจะเยอะเหมือนกันนะ
เขาใส่ใบมะกรูดแบบไหนนั่น
ยายชิมแบบพิเศษอ่ะ เป็นไงเค็มไหม ยายเค็มนะ
พอดีแล้วเก่งเออ
เสียรสชาติหมด ดูที่มันประมาณนี้แหละ เผื่อได้ไปทำขายอ่ะคุณยายทอดมันหัวปลี ตู้เย็นเชฟใหญ่แล้วทำของกิน ทำอาหาร ใบมะกรูดก็ปลูกเอง
อืม
หาเอาตอนนี้
ต้นมะกรูดยังมี
ยายบอกล้างก่อนนะ
แทนปลาแทนอะไร แซลมอนพวกพม่ามันไม่กินของสด
เวลาน้ำท่วมของข้าวไม่มาขายกันนี่หัวไป
แทนหมูแทนไก่อะไร
ถูก ยายลองทำอาหารแบบพม่าบ้างนะ เผื่อใครมีทุนน้อยเงินน้อยนะ ซื้อปลากายก็ขีดละเท่าไหร่ตอนนั้นคุณยายทำ
อืม ซื้อเป็นร้อยสองร้อย
300ป่ะ
อืม
ขีดนั้น300นี่เท่าไหร่ครึ่งโล
เป็นเท่าไหร่ไม่รู้
ในห้างเขาซื้อมาให้ ในห้างชอบกินปลากาย ใส่ใบมะกรูดไปแล้ว มันต้องเหนียวๆอย่างเงี้ยมันถึงจะเกาะกันนะ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะเตรียมรอทอดแล้วนะ ทอดปกติคุณยายใช้น้ำมันแบบนี้
อืม
น้ำมันต้องเยอะหน่อย เติมจานไว้ก่อนนะซู ไม่ต้องใช้ครกเลยนะใช้นี่เลย สะอาดให้มันสะอาดเลยนะ ไฟคุณยายใช้ไฟแรงไหม
ไม่แรง
ประมาณนี้ อย่าให้มันไหม้นะ เดี๋ยวมันจะดำโดยไม่น่ากิน มันคงสุกง่ายอยู่มั้งมันเป็นหัวปลีนะ ไม่ใช่หมูใช่เนื้อนะ
อืม
นี่เป็นก้อนสวยนะคุณยาย ไม่ต้องดำมาก เราจะต้องเบาแก๊สหน่อยเนี่ย มันสุกง่ายอยู่นะ แรงแล้ว อันแรกจะดูดำๆเลย น้ำจิ้มคือนี่แหละน้ำจิ้มไก่ง่ายๆ เตรียมรอแล้ว ลองกดดูเนื้อข้างในอยากสุกอยู่นะ
อืม มองที่มันเป็นเงินจริง อ่า เราจะมาทุนเท่าไหร่25อะไรนะไข่ เท่าไหร่2 บาท 10 บาท
วันนี้ของเราคนต้นทุนน้อย
แล้วก็
หัวปี5 บาท
เออ
เครื่องแกง20 บาทอ่ะเสีย
พริก15 บาทนะ
พริกแกงถึง5 บาท
เออ
น้ำมันอีกนิดหน่อยค่าแก๊สนิดหน่อย
มันก็หลายตังค์แล้ว
แต่ถ้าทำทอดมันปลากายก็ต้นทุนสูงหน่อย
เป็นร้อย
นอกจากปลากายแล้วคุณยายทำปลาอะไรอีกเห็นเมื่อก่อนเห็นคุณยายทำมีปลากา
ได้มันมีความอร่อยมันผิดกัน
นะทำอร่อยมันสู้ปลากายไม่ได้
อืม
แล้วก็ทอดมันหมูเนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวคุณยายลองชิมมาชิมเลย
เออทั้งคืนก็เอายิ่ง
รสชาติเป็นไงบ้างคุณยาย
มันอร่อย
ก็เหมือนทอดมันนะ
อืม
เดี๋ยวข้างหลังคุณยายไปทำเองนะ รสชาติของความทอดมันก็ออกอยู่นะ
อืม
แต่มีประโยชน์ด้วยหัวปลี แต่น้ำมันจะสูงหน่อย ได้แล้วน้ำมันถ้าเราต้องการจะ ใช้น้ำมันอย่างอื่นทอดได้ไหม
ได้
น้ำมันหมูน้ำมันอะไรถ้าเราดูแลสุขภาพเนี่ย
อืม
ก็เหมือนทอดมันเนี่ยแหละ อร่อยไปอีกแบบแต่มันต้องกรอบๆหน่อยเนาะ
อืม
หมดหรือยังยังอีก ทีนี้เอาไปถ่าย เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานไหมครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย